สวัสดีเจ้า วันนี้เราก็มาปะกั๋นกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ประจ๋ำวันพฤหัสบดีตี้ 30 มีนาคม 2566 เจ้า เฮามาดูรายงานสภาพอากาศตี้ผ่านมากั๋นก่อนเจ้า ตะวานี้ภาคเหนือมีอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจัด อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง 35 ถึง 40 องศาเซลเซียส โดยรายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาควัดได้ 40.2 องศาเซลเซียส ตี้อำเภอเมืองและอำเภอเถิน จังหวัดลำปางเจ้า เฮามาดูสภาพอากาศทั่วไปของวันนี้กั๋นเจ้า หย่อมความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความฮ้อน ปกคลุมภาคเหนือต๋อนล่าง ด้านตะวันตกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางต๋อนบน เยียะหื้อบริเวณภาคเหนือมีอากาศฮ้อนโดยทั่วไป กับมีฟ้าหลัวในต๋อนก๋างวัน และมีอากาศฮ้อนจัดบางพื้นที่ ในขณะตี้บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น ตี้ปกคลุมด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เริ่มมีก๋ำลังอ่อนลง เยียะหื้อลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมประเทศไทยต๋อนบนมีก๋ำลังอ่อนลง ลักษณะจาอี้เยียะหื้อบริเวณดังกล่าวมีฝนลดลง แต่ก็ยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ และมีลมกระโชกแฮงบางแห่งทางภาคเหนือต๋อนล่าง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแฮงตี้อาจเกิดขึ้นในระยะนี้ตวยเน่อเจ้า เฮามาดูคาดหมายลักษณะอากาศ 24 ชั่วโมงตังหน้ากั๋นเจ้า ภาคเหนือต๋อนบนอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในต๋อนก๋างวัน อุณหภูมิต่ำสุด 19 ถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37 ถึง 40 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ภาคเหนือต๋อนล่างอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในต๋อนก๋างวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแฮงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์เจ้า อุณหภูมิต่ำสุด 24 ถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 38 ถึง 40 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5 ถึง 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้ภาคเหนือมีอากาศฮ้อนเถิงฮ้อนจัด กับมีฟ้าหลัวในต๋อนก๋างวัน กับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ทางต๋อนล่างของภาค ขอหื้อป้อแม่ปี้น้องฮักษาสุขภาพ และระวังอันตรายจากสภาพอากาศดังกล่าวไว้ตวยเน่อเจ้า และสามารถติดต๋ามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศกับทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้ตลอด 24 ชั่วโมง ตี้ 053 053-277919 หรือติดตามทางเว็บไซต์และ Facebook ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน